ทะทรงเป็นพระมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ทะทรงเป็นหลักชัยอันสูงค่า ทะทรงเป็นร่มโพไซในนภา ทะทรงเป็นพระราชาของข้าไทย เป็นหยาดฝนชโลมใจไทยทั่วถิ่น เป็นเหมือนน้ำที่หลั่งลินให้กินใช้ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ปัดเป่าภัย ขอเกิดในใต้พระบาททุกชาติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณาจารย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร แม่สอด